ครับ Modify ink สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ออฟฟิศ กรุงเทพนะครับ ที่เพิ่มสินสายไหม ตอนนี้เรามา รีวิวตัว DFT มีหลายขนาดหลายไซส์ แล้วก็เราจะมาโฟกัส งานที่มันได้จาก DFT นะครับ ตัวแรกเป็นตัวต้นแบบของเรา ทีนี้เรากำลังจะพัฒนาให้มันเป็น DFT ตัวท็อป ที่มีฟังก์ชันหลากหลาย แล้วก็ มีฟังก์ชันที่ครบที่สุดในตลาดนะครับ อยู่ในช่วงที่พัฒนาอยู่ ตัวต่อมาเป็น DFT ตัว DFT-M ที่มีขายในท้องตลาด แล้วก็เราก็ ขายได้มากพอสมควร ตัวนี้ก็เป็นตัว body ของ แอล หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็มีระบบโลหลังด้านหลังนะครับ มีตัวกวนหมึกขาว มีระบบ กรองนะครับ ก็เป็นตัวที่อึด เพราะว่าตัวนี้ไปผูกกับตัวโรยกาวอัตโนมัติ หรือว่า ตัวตีกาวนะครับ ตัวนั้นเราไม่ได้ทำรีวิวสักทีหนึ่ง เพราะว่าเรา ทำผลิตส่งไม่ทันหลังงานทรายที่ ที่ผ่านมา ตอนนี้ก็ยังค้างออเดอร์ลูกค้าอยู่ ตัวต่อมาเป็นตัว เอ สี่ ตัวนี้เป็นตัว body ของ แอล แปดศูนย์ห้า นะครับ แล้วก็มีตัว โลไฟฟ้าด้านหลังเป็นตัวปล่อยมานะครับ ตัวนี้ก็ เป็นอีกตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ลูกค้าที่ต้องการ งาน เอ สี่ ที่คุณภาพสูงแล้วก็ลงทุนไม่สูงนะครับ ก็ ใช้ได้เลยทีเดียวกับคุณภาพความคมของมันแล้วก็สเปคของเครื่องนะครับผม ทีนี้ต่อมาเราจะมาดูตัวนี้ดีกว่า คุณเอ็มเชิญเอ่อช่าง training ของเราจะ ทำการ transfer ที่ ลงผ้าที่เราพิมพ์มาแล้วนะครับ วันนี้เราจะสะดุดนิดนึงเพราะว่าเป็น เป็น new team เป็นทีมใหม่ที่มาทำหน้าที่ในการ ทำ preview ครับก็ตั้งอุณหภูมิเรียบร้อย กดปั๊บ
ครับ
เชิญคุณเอ็ม ช่วย present ได้เลยครับ
ตัวนี้ก็จะใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา ส่วนเวลาก็จะใช้อยู่ที่ เก้า วินาทีครับ
ครับ
ในการทำ
ครับ
ครับแป๊บเดียวครับ
อันนี้คือแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ อืม
ครับ ตัวนี้เป็นตัวรีดตัวใหม่หน้า เอ สาม ที่มีสวิงด้านข้างแล้วก็ถาดเลื่อนมาด้านหน้า
ครับ
ตัวนี้จะง่ายใช่ไหมครับคุณเอ็ม
ง่ายครับ ตัวนี้ก็จะสะดวกมากเลยครับ เวลาเวลาจะวางเสื้อหรือว่าเวลาจะรีดก็สะดวก
ครับ
เพราะว่ามันสามารถเลื่อนสไลด์ออกมาได้
ครับ
แล้วก็สวิงเพื่อที่จะหลบชิ้นงานได้ด้วยครับ
โอเค
ก็ จะ เป็นการ safety ตัวเองด้วยครับ
ครับ
ก็จะสะดวกกว่ารุ่นเก่าๆที่จะต้องระแวงในการโดนเพจด้านบนนะครับ
ครับ ครับ
ครับผมเพราะมันจะร้อนมาก
ครับ
ตัวนี้ก็รอชิ้นงานให้มันเย็นสักนิดนึงครับ แล้วก็ค่อยลอกออกครับ
ในระหว่างที่รอเรามาดู ผลงานที่ทำไปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสื้อสีเข้ม เนื้อจะโป่งๆนิดนึงนะสังเกตทะลุ นะครับ มีความยืดหยุ่น DFT เวลาเราสกรีนใช้เวลาที่นานขึ้นเนี่ย มันก็จะซึมไปในตัวเนื้อผ้า สังเกตเห็นไหมฮะ มันจะเป็นร่องของผ้าออกมาเลย นะครับ แล้วก็มีความติดทน รายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เป็นพวกลายเส้น ก็จะลงได้หมด นี่คือเป็น DFT ข้อเด่นของมัน นะครับ ก็เสื้อสีขาวก็ทำได้หมด ลายนี้เป็นลายที่ ลูกค้าชอบในงานทราย แล้วก็ลองเป็นรูปจริงที่เรา ลองกับ รูปมือถือนะฮะ ก็ใช้ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ปรับไฟล์เราใช้แบบ ดิบๆเลย ไม่ได้ไปแก้ไฟล์ให้สว่างหรืออะไรเลยฮะ ครับ
ตัวชิ้นงานตัวนี้ก็ เย็นพอสมควรแล้วครับ ก็สามารถลอกได้เลยครับ สวยงามครับ
ครับ
อืม
เดี๋ยวบางช่วงผมจะตัดไปที่ตัว รายละเอียดให้ เพราะว่าโทรศัพท์ผมจะมีฟังก์ชันตัวเลนส์มาโครมาด้วย เป็นเลนส์เสริม นะครับ ก็ลงเข้าไปในใยผ้าเลย ดูนะฮะ อย่างนี้งานเฟกทำไม่ได้อยู่แล้ว รายละเอียดแบบนี้ ลงเข้าไปในใยผ้านะครับ เรากำลังทำพรีวิวตัวซักล้าง แล้วก็การทนต่อการใช้ ผงซักฟอกหรือว่าน้ำยาซักล้างให้ลูกค้าดูนะครับ ในเร็วๆนี้จะทำพรีวิวตัวนั้นออกมา สีสดทนได้ทุกเนื้อผ้าทุกสีนี้คือตัว DFT นะครับ ครับ ต่อไปเราจะทำรีวิวตัววัสดุอื่นที่ไม่ใช่ผ้าละ เราจะงานโชว์ของเราที่เรา ทำไว้ อันนี้เป็นผ้าที่ เราซื้อมาเทส ผ้าที่ คล้ายๆผ้าปูโต๊ะ เพื่อจะมา test สีการซึมการ ให้ตัว ของผ้าเมื่อ transfer ไปแล้วนะครับ ความหลากหลายของผ้านี่มีผลมากนะครับ กับสีที่ออกมาแล้วการยึดติด ตัวนี้เป็นอะคริลิกที่เรารีดแล้ว ตัวนี้มันเกิดจากลูกค้าในงานทรายที่เขา จะให้เราช่วยทำ test บนอะคริลิก เพื่อไปทำสอนในงานทรายเป็นกลุ่มของเทปด้า เขาก็ให้เรารีดเสร็จแล้วเขาบอกว่ารีดอะไรก็ได้ แล้วเดี๋ยวเขาจะไปทำปั๊มนูนเป็นรูปตัว N เราก็บอกโอเค เราช่วยเรา transfer ให้ สุดท้ายเราก็เลยมาถึงบางอ้อว่าอ๋อมันถ้าอุณหภูมิที่มันพอเหมาะเนี่ย มันซึมไปในตัวอะคริลิกได้โดยที่แน่น ไม่หลุด เราไปสามารถที่จะไปทำพวก light box ป้ายหน้าร้านหรือว่า เอ่อจิ๊กซอว์หรือว่าเอ่อ junction อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อไปทำการตลาดได้ต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นอะคริลิก อันนี้น่าจะหนาสัก สิบมิลน่าจะได้ แต่ที่ผมถือเมื่อสักครู่น่าจะสักไม่น่าเกิน สามมิลนะฮะ ครับ อันนี้ใช้อุณหภูมิเท่าไหร่ครับคุณเดม
ตัวนี้ก็ใช้อุณหภูมิเท่าเดิมครับ แล้วก็เวลาก็ใช้เท่าเดิม ก็คืออุณหภูมิอยู่ที่ อ่า หนึ่งร้อยห้าสิบ
ครับ
ส่วนเวลาก็ใช้เป็น เก้า วิเหมือนเดิมครับ
ครับ
ตัวนี้เราก็สามารถปรับแต่งเองเพิ่มได้ครับ ขึ้นอยู่กับ วัตถุของเราครับ
ครับ กดไปแล้วครับ อันนี้เรารีด DFT บนอะคริลิกนะครับ โดย Modify ink โดย คุณเอ็ม ใช้เทฟลอนวางด้านบน เช่นเดียวกันนี้ก็ต้องรอเย็นเหมือนกัน
ต้องครับผม
ต้องรอเย็นเหมือนกัน ดูที่ผิวมันนะครับ อันนี้คือ อะคริลิก สิบ มิล ก็ จะเห็นมีฝ้าๆหน่อยๆ ช่วงที่มันโดนความร้อนกับไม่โดนความร้อนมันจะเกิดฝ้าแน่นอน นะครับ อยู่ที่เราจะ adapt เปลี่ยนแปลงไปทำกับ ธุรกิจอะไรนะครับ แต่นี่เรามาโชว์ว่ามันติดนะ มันใช้งานกับอะคริลิกติด นะครับ เดี๋ยวรอมันเย็นสักครู่นะครับ
ระหว่างรอเดี๋ยวเราจะมาทดลองเป็นหนังเทียมครับ
โอเค
โอเค
นานๆเราจะพรีวิวสักทีหนึ่ง นิวทีมเราเลยจัดเต็มนะฮะวันนี้
จัดเต็มเลยครับ อันนี้เป็น หนังเทียมหรือว่าที่หนังที่เขาไปทำตัวนวมครับ
นวมใช่ครับ เรามีลูกค้าที่ใช้งานพิมพ์นวมอยู่ เดี๋ยวเราจะทำ พรีวิวที่ร้านหรือว่าที่โชว์รูมลูกค้านะครับ ที่เขาไปทำ เป็นนวมต่อยมวยหรือว่า เออ เขาเรียกอะไรอ่ะ กระสอบทรายนวมอะฮะ
ใช่ครับ ตัวนี้ก็ อุณหภูมิกับเวลาก็ใช้เท่าเดิมครับ ส่วนใหญ่เราก็จะตั้งมาตรฐานไว้ที่อยู่ ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยห้าสิบ องศา แล้วก็เวลา
ครับ
เก้า วิครับ
ครับ ปั๊บ ปึ๊บ
สะดวกแล้วก็รวดเร็วครับ ตัวนี้
ครับ ครับก็ต้องรอเย็น
เราลองลอกดูนะครับ นี่
ดูที่เนื้องานนะครับ ก็ ฟีลลิ่งจะ นูนมานิดนึงไม่มาก มีความต้านนิ้วหน่อยๆนะครับ ซึมเข้าไปในตัว ผิวของหนังเทียม ครับ นะทุกทุกตัวเราต้องมีสเต็ปในการขูด เพื่อเช็คชัวร์ว่ามันไม่หลุด ดูฮะตัว เล็กๆ อย่างนี้งานเฟกทำไม่ได้ ขูดหลุดไหม ไม่หลุดลงเข้าไปในหนังเทียมครับ เล่นจนหนังย่นแล้วนะฮะ ครับ ก็ สวยงาม เอาไปทำความยืดหยุ่นขนาดนี้เนี่ย เอาไปทำนวมได้เลยครับ อะแดปไปทำอะไรอีกเยอะแยะนะครับ กับ DFT ครับ สเต็ปเดิมฮะ เย็นก่อน เราค่อยลอก ครับ งานตัวนี้มันจะไป เบียดไปแข่งกับตัว ยู วี พวก flatbed แต่โอเคมันไม่นูน แต่มันไม่นูนแต่สีที่ให้เนี่ยมันจะอีก feeling หนึ่ง มันจะนูนเฉพาะขอบแต่ว่าความสดอะไรเนี่ย ถ้าใครจะทำเอ่อ present ที่เป็นลักษณะสีสดไม่เป็นทราย ตัวหนังสือ สด ได้อีก feeling หนึ่งนะผมว่าตัวนี้ก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เก็บรายละเอียดได้หมด ง่ายต้นทุนต่ำกว่า ยู วี ตัว flatbed นะครับ